ฟัน แปดสิบแปด สมัครสมาชิกรับฟรี สามร้อย บาท รายละเอียดอยู่ที่ First Comment นะครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาโมมันส์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีถ่ายทอดสดทาง True Vision เวลา ห้าทุ่มสามสิบ นาทีนะครับ มาเริ่มกันที่สถิติที่เจอกันมาครับ Head to Head เจอกันมาทั้งหมด ห้าสิบหก ครั้งนะครับเป็นฝั่งแมนยูไนเต็ดชนะไป สิบเจ็ด ครั้ง ฝั่งเชลซีชนะไป สิบแปด ครั้ง เสมอกันไป ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ผลงานส่วนใหญ่แล้วก็แข่งบ้านใครบ้านมันนะครับ แข่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูไนเต็ดก็จะเป็นฝ่ายชนะซะส่วนใหญ่ แล้วก็แข่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็จะเป็นฝ่ายของเชลซีชนะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผลงาน ห้า แมตช์หลังสุดที่เจอกันในเกมลีกครับ ปรากฏว่าเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านชนะไปถึง สาม ครั้งนะครับ และก็เสมอกันไป สอง ครั้ง เชลซีไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยใน ห้า นัดหลังสุดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นงานหินของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ด โดยเฉพาะในฤดูกาลที่แล้วครับ เจอกัน สอง นัดในลีก ปรากฏว่าแมนยูไนเต็ดเก็บชัยชนะได้เรียบเลยนะครับเลกแรกแข่งกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ดชนะไปก่อน สี่ ประตูต่อศูนย์ แล้วก็กลับมาแข่งเลกที่สองที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีก็แพ้ให้กับยูไนเต็ดไปอีก ศูนย์ ประตูต่อสองแล้วครับ ผลงานของแลมพาร์ดในการเจอกับแมนยูไนเต็ดค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ มาดู ห้า นัดหลังสุดในเกมลีกครับ ฝั่งเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดชนะไป สาม ครั้งแล้วก็แพ้ไป สอง นะครับ แต่ว่าสถิตินี้รวมกับฤดูกาลที่แล้วนะครับในการเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ล่างสุดนะครับ เพราะว่าฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดเพิ่งลงแข่งไปแค่ สี่ นัดเท่านั้นนะครับ ฝั่งของเชลซีครับ ห้า นัดในฤดูกาลนี้ครับชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง ผลงานนัดล่าสุดในเกมลีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีโอกาสจะเก็บ สาม แต้มในบ้านแต่ว่าไม่สามารถทำได้เลยครับมาดูผลงานในฤดูกาลนี้ครับ แมนยูไนเต็ดอันดับที่ สิบห้า เชลซีอันดับ แปด นะครับ แมนยูไนเต็ดชนะไป สอง แล้วก็แพ้ สอง ครับ ส่วนฝั่งเชลซีชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ แพ้ให้กับลิเวอร์พูลเกมเดียวครับ ส่วนในเรื่องของค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อเกมนะครับ แมนยูไนเต็ดอยู่ที่ สองจุดสองห้า ลูกต่อเกมนะครับ ที่จะสามารถยิงคู่แข่งได้ ส่วนฝั่งเชลซีมากกว่านิดหน่อยครับ สองจุดหกศูนย์ ลูก ส่วนค่าเฉลี่ยการเสียประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างมากหน่อยนะครับ เพราะว่าไปโดนเฉลี่ยจากเกมแพ้ท็อตแนมสเปอร์คาบ้านโดยพวกเขาเสียประตูต่อเกมอยู่ที่ สาม ลูกนะครับ ส่วนฝั่งเชลซีนะครับ ค่าเฉลี่ยการเสียประตูต่อเกม หนึ่งจุดแปดศูนย์ ลูก พูดง่ายๆกลมๆก็ประมาณสัก สอง ลูกต่อเกมนะครับ มาดูสภาพความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านครับ ปีศาจแดงในเกมนี้ โอเลกุนนาร์โซชา กุนซือชาวนอร์เวย์ออกมายืนยันนะครับ ว่าเอริกไบยี่ที่ไม่สามารถลงในเกมกลางสัปดาห์ได้ เนื่องจากโดนโรคเดี้ยงเล่นงานกล้ามเนื้อแหละครับ ซึ่งจะทำให้กองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์ต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ และก็จะพลาดช่วยทีมในเกมที่จะพบกับสิงห์ตะวันคราม แอร์เบเลซิก อาร์เซนอล และก็อิสตันบูลบาซักเซเฮีย รวมไปถึงเอฟเวอร์ตันด้วยนะครับ โดยคาดว่าเจ้าตัวจะกลับมาลงสนามอีกครั้งหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแหละครับ เช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ อีกคนที่ไม่ได้ลงสนามในเกมกับ เปแอสเช หลังจากได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมทีมชาติแหละครับ แต่โอเลกุนนาร์โซชาหวังว่าเซนเตอร์แบ็กเลือดผู้ดีจะผ่านการทดสอบความฟิตกลับมาช่วยทีมได้ทันเวลานะครับ ด้านของอักเซล ตวนเซเบ้ที่เพิ่งได้รับโอกาสลงสนามนัดแรกในรอบ สิบ เดือนครับก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยในแดนหน้าเลดเดวิลส์ยังไม่มีอองโตนี่มาร์กซิยาลที่ติดโทษแบนนะครับในเกมที่สองจากสามเกมหลังจากไปโดนใบแดงในเกมเจอกับสเปอร์นะครับซึ่งทำให้อดีตดาวยิงตัวใหม่อย่างเอดิสันคาวานี่น่าจะได้รับโอกาสลงประเดิมสนามในเกมนี้แหละครับโดยที่มาคัส แรชฟอร์ดซึ่งเป็นฮีโร่ในการซัดประตูชัยในเกมล่าสุดก็จะได้ลงสนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ความพร้อมของฝั่งผู้มาเยือนครับสิงห์บลูส์เชลซีครับสะดุดไม่ชนะใครมาสองนัดติดต่อกันนะครับในการเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน สามสาม ครับเสมอในเกมลีกและก็บุกไปเจ้าเซบีย่า ศูนย์ศูนย์ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสภาพทีมของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับขาดเพียงแค่บิลลี่กิลมอร์เท่านั้นที่ยังคงต้องพักรักษาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าในเวลานี้อยู่แหละครับขณะที่เอดูอาร์เมนดี้สลัดโลกเดี้ยงกลับมาเฝ้าเสาในเกมเจอกับเซบีย่านะครับและก็ช่วยทีมไม่เสียประตูอีกด้วยโดยก่อนหน้านี้แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือหนุ่มไฟแรงออกมาปฏิเสธความกังวลเกี่ยวกับสภาพความฟิตของเตียโกซินวานะครับจากการปะทะกับผู้เล่นเซบีย่านะครับในช่วงครึ่งหลังของเกมดังกล่าวแต่สุดท้ายก็สามารถเล่นได้ครบ เก้าสิบ นาทีนะครับขณะที่ฮากิมซิเยกดาวเตะป้ายแดงที่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นยังคงต้องรอโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดแรกต่อไปแหละครับมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับของฝั่งเจ้าบ้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดย ฮูสกอร์ ดอท คอม จัดให้มาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิด เดเคอาร์ครับแผงหลังใช้ สาม ตัวนะครับมีอักเซล ทอนเซเบ้ วิกตอร์ ลินเดเลฟ และก็ลุคชอครับส่วนกองกลาง สี่ คนครับวิงแบ็กซ้ายเป็นอเล็กซ์ เตลเลสนะครับวิงแบ็กขวาอารอน วันวิสซาก้ากลางคู่ใช้สกอตต์แม็กโทมิเนกับปอพ็อกบาแหละครับส่วนกองกลางตัวรุกนั้นใช้บรูโน่ แฟร์นันด์สเช่นเคยนะครับหน้าเป้าสองคนใช้เมสันกรีนวูดกับมาคัส แรดฟอร์ดนะครับแต่คาดว่าตำแหน่งของกรีนวูดน่าจะเป็นเอดิสันคาวานี่ลงเล่นมากกว่านะครับฝั่งของเชลซีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะครับแผงหลัง สี่ คนครับแบ็คขวาลิสเจมแบ็คซ้ายเบนชิเวลครับคู่เซนเตอร์คูซูมากับเตียโกซินวานะครับกลางรับสองคนใช้จูจินโยกับเอ็นโกโลกองเต้เช่นเคยนะครับสามประสานตัวรุกเมสันเมาส์ฝั่งขวาครับผู้สิทธิ์ฝั่งซ้ายและก็คายฮาวเวสยืนหน้าต่ำส่วนหน้าเป้าใช้ติโมแวนเนอร์นะครับปิดท้ายกันที่ฟันธงลงสกอร์คู่นี้ครับผลงานของเชลซีนะครับนัดหลังๆไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โดยเฉพาะการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้านัดหลังสุดพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยฉะนั้นเกมนี้จึงฟันธงไปทางฝั่งของยูไนเต็ดน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้มากกว่านะครับเนื่องจากพวกเขากำลังอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจเลยทีเดียวประกอบกับผลงานที่เจอกันค่อนข้างดีกว่าชัดเจนนะครับเชื่อว่าทีมของกุนซือโอเล่กุนนาโซชาน่าจะเก็บชัยชนะสกอร์ขาดเกินสองลูกนะครับแล้วคอบอลทุกท่านละครับคิดว่าอย่างไรสำหรับเกมคู่นี้จะออกเสมอหรือว่ามีฝ่ายชนะสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ